ครูเกณฑ์สวัสดีครับ ยามค่ำวันนี้เพื่อนๆได้อะไรทานกันครับ วันนี้ครูเกณฑ์ได้เป็นเมนูทางเหนือนะครับ วันนี้ขอพูดเป็นภาษาไทยไปแล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะได้ลองเอาไปทำกันบ้างนะครับ วันนี้ได้เป็นเมนูอาหารทางเหนือนะครับ เป็นเมนูแกงอ่อมกระดูกหมูนะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันได้เลยครับ นี่คือส่วนผสมของแกงอ่อมทางเหนือนะครับ ไม่เหมือนทางอีสานนะครับ ทางเหนือนี่ก็จะเป็น ใช้ส่วนผสมของเครื่องเทศครับ เม็ดผักชีแล้วก็ มะแขว่นครับ อันนี้ผมคั่วจนหอมแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับ กระดูกหมูครับ ติดกระดูกหมูอ่อนด้วย แล้วก็เป็นพริกแกงครับ ก็มีตะไคร้ครับ มีข่า มีรากผักชี มีหอมแดงครับ มีกระเทียม อันนี้พริกแห้งผมไปคั่วมาแล้วนะครับ มีกะปิครับ มีขมิ้นครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตอนนี้ครับผมชอบใส่ครับ ส้มมะขาม จริงๆต้องเป็นใบยอดส้มป่อยนะครับ จะได้ใส่แล้วมันจะได้เปรี้ยวๆ แล้วก็จะมีนี่ครับ ใส่ตอนจบ ใบมะกรูด ต้นหอมผักชี และนี่ครับเพื่อความร้อนแรงครับกะเพราครับ เดี๋ยวไปตำพริกแกงกันก่อนนะครับผม ผมตำเม็ดผักชีแล้วก็มะแขว่นนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยตำละเอียดดีแล้วครับ ต่อไปผมใส่พริกแห้งครับตำพริกละเอียดดีแล้วครับ ตามด้วยข่ากับตะไคร้ครับตำเลยครับ ต่อไปผมใส่รากผักชีแล้วก็กระเทียมครับ ต่อไปผมก็จะใส่ขมิ้นนะครับ แล้วก็หอมแดงครับผม ได้เลยครับ ตามด้วยกะปิครับผม ตำให้เข้ากันเลยครับ เมื่อกี้ผมไปก่อไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟกำลังแรงเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอานะครับพริกแกงตำละเอียดแล้วเอามาผัดกับกระดูกหมูนะครับ ผัดให้หอมนะครับ คลุกเข้ากันเลยครับ ผัดให้กระดูกหมูตึงๆครับ ให้พริกแกงหอมครับ นะครับผัดให้หอมก่อน น้ำพริกของเราสูตรนี้ก็ แกงอ่อมได้ทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งไก่ครับ สูตรเหนือครับ หรือว่า ทางอื่นเขาใส่อย่างอื่น หรือว่าไม่ได้ใส่ก็แล้วแต่คนทำนะครับว่าจะชอบแบบไหนยังไง เริ่มหอมดีแล้วครับ ผมใส่น้ำล้างครกลงไปครับ ชู แล้วผมก็จะทำการเคี่ยวประมาณสัก 50 นาทีถึงชั่วโมงนะครับ เอาให้กระดูกเปื่อยนุ่มเลยครับผม นี่ครับเคี่ยวกันก่อนนะครับผม
ต่อไปผมก็จะใส่มะขามเปียกนะครับหรือส้มมะขามลงไปเลยครับ
ตอนนี้หมูเราเปื่อยดีแล้วนะครับ ผ่านไป1 ชั่วโมงครับ ใส่คนอร์ก้อนครับ ปรุงก่อนนะครับ ใส่ผงชูรสสักนิดหน่อยครับ ตามด้วยเกลือ ชิมก่อนนะครับ ก่อนปรุง เพราะว่ามีความเค็มจากกะปิแล้ว ไปผมก็จะใส่ใบมะกรูด ชึบชึบชึบ โอ้ยหอมเครื่องแกงมากเลยครับ เตะจมูกดีจังเลยครับผม ขาดเค็มจากน้ำปลานิดนึงครับ โอเค แล้วผมก็ใส่ต้นหอมผักชี ครับ ตามด้วยใบกะเพรา ชึบ อร่อยเด็ดอีกแล้วครับเมนูนี้ ลองทำกันทานนะครับ ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยก่อนนะครับ ร้อนเลยครับ รสชาติอมเปรี้ยวครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยอร่อยดีนักแลเลยครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเกณฑ์ด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับผม ร้อนๆเลย บ๊ายบาย